พี่โม้เกินไปไม่ชอบ
อ่ะโอเค เพื่อนใช้ เจ็ดคูณสี่ ยี่สิบแปดจากนั้นเอายี่สิบแปดไปลบหกเหลือ ยี่สิบสองแล้วก็ไปบวกอีกสองกลายเป็น ยี่สิบสี่โอ
มีกี่ข้อครับวันนี้
เดี๋ยวแป๊บเดียว อ้ำวันนี้อ้ำมาแรง
อ้าวบอกว่ามีเดียวได้คะแนน
เออ
เอ้ยกูได้เออ
วันนี้อ้ำวันนี้อ้ำมาแรง
ไม่มีคะแนนคณิตเลยเนี่ย
เพื่อจังไรยังสูงเยอะ
อ่ะข้อที่สามข้อที่สามข้อที่สาม
เอาเปียว
อ้าวของมาเพื่อนบ้าง
เก้าสามเจ็ดเอามา
เอ้ย
อ่า เจ็ดคูณสามยี่สิบเอ็ด
สามสิบ
เออสามสิบลบหก
ลบห้า
อ่าลบห้า ห้าอะไร ห้า x กำลัง
สอง
สอง x มีมากกว่ากำลังสองได้ไหม
ได้ได้
ได้เนาะกำลังสามกำลังสี่ก็ได้กำลังศูนย์ได้ไหม
ได้
แล้วถ้ากำลังลบสองได้ไหม
ไม่ได้
กำลังติดลบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะแต่กำลังศูนย์ได้ไหม
ได้
ได้เนาะเออ อ่ะสี่ อ่ะมันมีเยอะแยะไปหมดอ่ะลบสามมองไปก็มองเห็นละ x อ่ะ
ไม่ต้องเอาเอกอะ
อ่ะตัวอื่นก็ได้จะเป็น x แล้วก็มี y อีกก็ได้ เออ กำลังสองอย่างนี้ก็เป็นได้สามารถมีตัวแปรมากกว่า
สอง
หนึ่งตัวก็ได้อ่ะสองตัวขึ้นไปได้เนาะ อ่ะสุดท้าย
ห้า
ห้าว่าทำไมไม่ x
ห้า M
ห้า m
X
x
Z
z
Y
y
K
อ่ะพอแล้วอ่ะ
โอ้
โอเคมันเยอะไปเดี๋ยวเราเวลาเราไปบวกจะยิ่งนี้เนาะ มันมีเอกนามที่คล้ายกันไหม
ไป
พจน์ที่คล้ายกันพจน์ที่คล้ายกันคือ
สาม X
พจน์ที่มีอะไรเหมือนกัน
เอ่
มีตัวแปรแล้วเลขชี้กำลังเท่ากันใช่ไหมก็คือมี
อ กัน
สอง เอ็กซ์ กับ
สาม
สาม เอ็กซ์ ถ้ามีพจน์ที่คล้ายกันแบบนี้ให้เรา เอาไปบวกกันแต่ถ้าเครื่องหมายมันต่างกันให้เอาไป
ลบ
ลบกันอ่าเนื่องจากมันมีเอกนามคล้าย อ่าหรือพจน์ที่คล้ายกัน ดังนั้น สาม เอ็กซ์ กำลังสองมีเหมือนไหม ไม่เหมือนก็เป็นสาม เอ็กซ์ กำลังสองเหมือนเดิม สอง เอ็กซ์ บวกกับ สาม เอ็กซ์ ก็กลายเป็น
ห้า
บวกหรือลบ
บวก
บวก ห้า เอ็กซ์ ตัวหลังมีเอกนามที่เหมือนไหม ไม่มีก็เป็น
บวกสี่
บวกสี่ทีนี้มีตัวไหนที่เป็น พจน์ที่คล้ายกันอีกไหม ไม่มีแล้วกำลังสองก็มีตัวเดียว x ก็มี ไม่มีตัวแปรก็มีแค่ตัวเดียว ทีนี้เมื่อมันไม่มีพจน์ที่คล้ายกันเขาจึงเรียกว่า มันอยู่ในรูป พหุนาม ผล
สำเร็จ
สำเร็จ อ่า พหุนามในรูปของผลสำเร็จ มีพหุนามอยู่กี่พหุนาม
สอง
สองพหุนามแต่ถ้าเป็นพจน์มีกี่พจน์ ห้าพจน์เนาะเพราะฉะนั้นพหุนามอันนี้การบวกพหุนามให้เราเอาสองพหุนามมา
บวก
บวกกันอ่ามามาบวกกัน เอาใส่วงเล็บ หก x กำลังสองบวก
สิบ
สิบวงเล็บปิดเปลี่ยนและเป็นเครื่องหมาย
บวก
บวกเพราะเรามาบวกกันต่อไป
ลบห้า
ลบ ห้า x กำลังสองลบ x
บวก
บวกหนึ่ง ทีนี้กระจายเครื่องหมายบวกตัวหน้าตัวตั้งเหมือนเดิม อ่าก็เขียนให้เหมือนเดิมเลยก็คือ
หก x
หก x กำลังสองบวก
สองบวกสิบ
สิบตัวหลังให้กระจายเครื่องหมายลบเข้าไป ในแต่ละพจน์ บวกเจอกับลบห้าก็ยังเป็น
บวก
บวกเจอลบ
ลบ
อ่าบวกเจอลบเป็น
ลบ
ลบ ห้า x กำลัง
สอง
ต่อไป บวกเจอกับ
ลบ
ลบ x อีกก็ยังเป็น
ลบ
ลบ x สุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายพจน์สุดท้าย
บวก
บวกเจอบวกก็ยังเป็น
บวก
บวกอะไร
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่งอ่ะทีนี้เราเปิดวงเล็บกระจายเครื่องหมายบวกไปแล้ว มีพจน์ที่คล้ายกันพจน์ไหนบ้าง
มี
มีบวกสิบ
มี หก x กำลังสองกับ
อ๋อ
อ่ามี x กำลังสองเหมือนกันใช่ไหมนำไป
บวก
บวกกันแต่ตัวนี้จำเป็นจำนวนเต็ม
ไม่ลบ หก
หกเป็นบวกหรือเป็นลบ
ลบ
เป็นบวกแต่ห้าเป็น
ลบ
ลบเครื่องหมายต่าง เอาเลขไป ลบกันหกลบห้า หกลบห้าเหลือ หนึ่ง x กำลัง
สอง
เป็นบวกเนาะเพราะว่าไปตามค่ามากใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้ใช้แล้วอ่ะใช้แล้วอ่ะทิ้งไป ต่อไป
สี่ประกาศ
เรียงตัวแปรเรียงตัวแปรหน่อย x มีไหม
ไม่มี
ไม่มีแสดงว่าไม่มีพจน์ที่คล้ายใช่ไหมก็ดึงมาเลยลบ x อ่ะต่อไปเหลือ
สิบ
สิบกับบวกหนึ่งเป็นบวกเหมือนกันก็เอาเลขไป
บวก
บวกกันก็กลายเป็นบวก สิบเอ็ดมีพจน์ที่คล้ายกันไหม ไม่มีแล้ว x กำลังสองตัวเดียว x ตัวเดียวแล้วก็ สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีพจน์ที่คล้ายกันก็ตอบได้เลย แต่หนึ่งเขาไม่นิยมเขียนก็เขียนได้แค่ x กำลังสองลบ x บวก เอาตรงนี้พอ นี้เราเรียนเรื่อง
พหุนามครับ
อ่าพหุนามเรื่องเรื่องอะไรของพหุนาม
เอกนาม
การอะไร
การ บวก
เออ
จำนวนเต็มบวกจำนวนเอ้ย
การบวกอะไร
จำนวนเต็ม
อืมการบวกจำนวนเต็มอะไรการบวกอะไรเมื่อกี้ฮะ
การบวกเอกนาม บวกเอกนาม
การบวกเอกนามที่เรียกว่าอะไร
ครับ พหุนาม
อ้าวพหุนาม ต้องบวกกี่เอกนามขึ้นไป
สองบวกขึ้นไป
อ่าสองเอกนามขึ้นไปใช่ไหมอ่าถึงจะเป็น
ใช่ พวกพหุนาม
อ่าโอเคอ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากสำหรับวันนี้อ่าเออ
ครับ